อีกหนึ่งภารกิจของทางกระทรวงแรงงานเนี่ยก็คือการร่วมมือกับทางกระทรวงยุติธรรมนะฮะในการที่จะสร้างอาชีพให้กับผู้ต้องขังนะฮะทั้งงานฝีมืองานช่างซึ่งนอกจากจะสร้างเรื่องของอาชีพแล้วเนี่ยยังสร้างความภาคภูมิใจนะครับในการที่จะคืนคนดีสู่สังคมเป็นยังไงไปตามได้จากรายงานของทางคุณทิติยาเกตการครับ
เสื้อหม้อห้อมปักลวดลายสวยงามตามแบบฉบับล้านนา ทั้งสีสันแบบดั้งเดิม และสีสันสดใสตามยุคสมัย ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของผู้ต้องขังชาย ภายในเรือนจำจังหวัดลำพูน ที่ตั้งใจรังสรรค์ผลงานการตัดเย็บผ้าพื้นเมือง การคัดด้าย และการปักผ้า ตลอดจนการตรวจสอบคุณภาพการตัดเย็บในขั้นตอนสุดท้าย ก่อนส่งมอบไปยังผู้ประกอบการเอกชน เพื่อนำไปจำหน่ายออกสู่ท้องตลาด ผู้ต้องขังชายวัย สี่สิบหก ปีบอกว่าเลือกฝึกวิชาชีพตัดเย็บผ้าพื้นเมือง เนื่องจากจำได้ว่าที่บ้านของตนเองมีจักรเย็บผ้าซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพอยู่แล้ว จึงตั้งใจฝึกฝนฝีมือให้เชี่ยวชาญ หากพ้นโทษในอีก หก เดือนข้างหน้า จะยึดอาชีพการตัดเย็บ และซ่อมแซมเสื้อผ้าในการหาเลี้ยงครอบครัว
เขาก็ <coughs> จะให้สอนเราเย็บผ้าเย็บเส้นตรงไปก่อน เย็บเส้นตรงพอถนัดแล้วก็จะเย็บเส้นโค้งเสร็จแล้วก็จะลองงานจริง ลองงานจริงแล้ว <coughs> ประสบการณ์จากที่ว่าเรา ทำทุกวัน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 มัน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 ก็จะ มันก็จะถนัดขึ้นมาครับ แต่เขาจะให้เป็นงานทุกทุกรูปแบบคือหมายว่าเสื้อผ้าตัวผ้าเสื้อตัวหนึ่งนะต้องเย็บเป็นหมดทุก ทุกขบวนการ
การฝึกอาชีพให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำ เกิดขึ้นจากความร่วมมือของกระทรวงแรงงาน กระทรวงยุติธรรม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และสภาหอการค้าไทย มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการสร้างโอกาส และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแก่ผู้ต้องขัง ผ่านการฝึกวิชาชีพ จริยธรรม และขัดเกลาพฤติกรรม เพื่อให้ผู้ต้องขังเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง และมีทักษะในการประกอบอาชีพในอนาคต
เรือนจำเราเนี่ยมีศูนย์แคร์มีการติดตามผู้ต้องขังที่พ้นโทษออกไปว่าสามารถประกอบอาชีพไหมทำงานไหมแล้วก็ถ้าเกิดติดขัดปัญหาเรื่องอะไรก็สามารถย้อนกลับมาคุยที่เรือนจำได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัวเราให้คำปรึกษาตลอดครับ
นอกจากการฝึกอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าแล้ว ยังมีการฝึกตัดผมชาย และงานช่างอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นการฝึกฝนทักษะอาชีพ แต่ยังสร้างรายได้จากเงินปันผล ให้กับผู้ต้องขังที่ร่วมฝึกอาชีพ จนกว่าพวกเขาเหล่านี้จะกลับคืนสู่สังคมอย่างมีคุณภาพอีกครั้ง จารุพัฒน์ การัญยประสิทธิ์ถ่ายภาพ ทิตยาเกตการ โมโนทเวนตี้ไนน์ รายงาน
เนี่ยนะฮะก็โอ้โหทำในทุกภาคส่วน